เล่าอารมณ์ อารมณ์เชิงกวี ขี้เปื้อนตนเลอะเทอะอาจม ย่ำโคลนตมนายแหนงเปล่าเลย วาดสุนทรีอารมณ์ดำดื่ม กืนคืนวันมิลู่โทษทัณฑ์ ใยใดเล่าจักอ้างดินฟ้า กาลเวลาสงสารบ่มี เพียงตนทำคิดย่ำคิดรู้ พ้นโคลนตมได้สมปรารถนา มวลดอกไม้ล้วนเกิดคู่ดิน ฝันโบยบินล้วนห่างที่เดิม จะสำเร็จคิดทำแตกต่าง แจกันวางดอกไม้สูงส่งงดงาม โลกรุงรังเลอะเทอะอารมณ์ ส่วนผสมเลอะเลือนหลงลืม ความดีคืนกลับสู่ฟ้าดิน โบยบินว่อนผีห่าซาตาน โหยหิวหาดาวเดือนเมืองฟ้า วาดมายาเหล่าชนเมามัว มืดสลัวจับกินผู้คน แปลงกายตนสร้างศักดิ์ศรีงาม สมมุติตนใหญ่โตว่าดี ผสมสีสร้างภาพสุดสวย สมมุติค่ามากมียกย่อง ท่องสมมุติโลกนี้โลกี เล่าอารมณ์ภาษาโคราชโดย วังเสือเฒ่า ขอบคุณจ้า